ชำแหละนโยบายเรือธงเอื้อ3นาย ม็อบรอพลาด นิติสงครามรอล้ม การแถลงต่อรัฐสภาพิจารณาเรื่องด่วนคณะรัฐมนตรีเพื่อแถลงนโยบายต่อรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 162 ผ่านนโยบาย 10 ข้อเร่งด่วนของอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีในวันที่ 12-13 กันยายน โดยมีประเด็นไฮไลท์สังคมจับตาคือแจกเงินหมื่นผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ตและเร่งส่งเสริมการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ เช่นสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex หรือกาสิโนถูกกฎหมายหวังเงินใต้ดินมาอยู่บนดิน อย่างไรก็ตามนโยบายของอุ๊งอิ๊งถูกมองว่าสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของพ่อนายกทักษิณชินวัตรเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาที่เน้นหนักจุดขายทางด้านเศรษฐกิจหวังเพิ่มเงินในกระเป๋าให้แก่ประชาชน แต่อีกด้านหนึ่งคนจำนวนมากก็ไม่ได้ไว้วางใจระบอบทักษิณพวกพ้องและนายทุนรอบตัว ขณะเดียวกันภาคประชาชนและสื่อมวลชนก็ยังผิดหวัง เพราะมีเรื่องสำคัญของประเทศแต่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยไม่ยอมเหลียวแลและเอาใจใส่อาทิการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม2มาตรฐานหลังเกิดกรณีนักโทษเทวดาชั้น 14 แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำปฏิรูประบบข้าราชการนโยบายสร้างความปรองดองและทลายทุนผูกขาดของประเทศ ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะฝ่ายค้านตั้งข้อสังเกตว่า3ปีของรัฐบาลหลังจากนี้เป็นบทพิสูจน์ว่าจะเจ๊าหรือเจ๊งซึ่งมีความท้าทายโดยเฉพาะนโยบายเร่งด่วน10ข้อต้องมีรายละเอียดพร้อมปฏิบัติได้ทันที นโยบายเรือธงของรัฐบาลมีเป้าหมายของประชาชนอยู่ตรงไหนคือเป็นนโยบายเรือธงให้3นายคือนายใหญ่นายหน้าและนายทุนเช่นนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตที่เป็นนโยบายเรือธงให้นายใหญ่ได้ขึ้นนโยบาย Entertainment Complex ที่มีข้อสงสัยถึงการเปิดกว้างหรือล็อกการประมูลเพื่อเอื้อนายทุนและโครงการแลนบิดในการใช้งบประมาณของรัฐเพื่อเวนคืนเอื้อให้นายหน้าค้าที่ดินหรือไม่ว่าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภากล่าวนอกจากนี้ในการแถลงนโยบายยังเห็นบทบาทของฝ่ายค้านป้ายแดงคือพรรคพลังประชารัฐปีกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรค ที่ออกมาถล่มแหลกรัฐบาลหลังถูกเขี่ยออกมาเป็นฝ่ายค้านสะท้อนผ่านชัยมงคลชัยรบสสสกลนครอภิปรายว่าองค์ประกอบครม.ชุดนี้มีหลายส่วนส่วนคนใหม่ก็สืบทอดโดยสายเลือดจึงได้เห็นการขนานนามว่าญาติกาบ้างผู้สืบสันดานบ้างทำให้เห็นปลายทางนโยบายรัฐบาลตนก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านสำรวจตรวจสอบรัฐบาลไม่อยากเห็นรัฐบาลชุดนี้มาจากคนชนชั้นสูงเพื่อชนชั้นสูงอาศัยมือประชาชนอ้างประชาธิปไตยแล้วมากอบโกยผลประโยชน์อย่างตะกาตะกามที่มาของรัฐบาลภาพที่ประชาชนรับรู้คือตบัดสัตว์พรรคที่ยกมือให้39เสียงให้เป็นฝ่ายค้านเปรียบเสมือนหุงข้าวด้วยกันแต่พอข้าวสุกข้าพเจ้าขอกินคนเดียวแต่พรรคที่งดออกเสียงเชิญมาเป็นรัฐบาลนายชัยมงคลกล่าว ขณะเดียวกันนายอรรถกรศิริลัทธยากร สสฉะเชิงเทราพรรคพลังประชารัฐที่อยู่ก๊วนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาประท้วงว่าแปลกใจว่าหากย้อนกลับไปเมื่อ2สัปดาห์หรือ2เดือนก่อนนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ก็คงเห็นด้วยแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรวันนี้เหมือนเปลี่ยนใจจึงอยากฝากว่าขอให้ช่วยทำตามข้อบังคับอย่างเคร่งครัดด้วยสำหรับการแถลงนโยบายของรัฐบาลสุดท้ายผ่านไปได้ด้วยดีเพื่อให้มีอำนาจครม.บริหารราชการแผ่นดินและปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่เพราะไม่ใช่เวทีล้มรัฐบาลอย่างเช่นอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือพิจารณากฎหมายสำคัญเกี่ยวกับการเงินที่ต้องมีการลงมติชี้ขาด แต่สิ่งที่น่าห่วงกว่าคือหากนโยบายรัฐบาลที่แถลงไปแล้วแต่ไม่สามารถทำได้ดังที่พูดหรือทำไม่ตรงปกซ้ำอีกครั้งคงเป็นไปไม่ได้ที่รัฐบาลจะอยู่ครบเทอมหลังก่อนหน้าพรรคเพื่อไทยก็ล้มละลายทางความน่าเชื่อถือและวิกฤตศรัทธาทางการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลในรอบ1ปีที่ผ่านมาแม้ตอนนี้ฝ่ายไม่เอาระบบทักษิณจะยังไม่มีพลังสนับสนุนและกำลังมวลชนที่จะล้มรัฐบาลได้เพราะหลายฝ่ายยังให้โอกาสรัฐบาลทำงานแก้ปัญหาและฟื้นฟูประเทศเสียก่อนแต่ก็ต้องไม่ประมาทเพราะฝ่ายที่ไม่เอาพรรคเพื่อไทยได้วางกับระเบิดเอาไว้เพื่อรอจังหวะเหมาะสมผ่านกระบวนการนิติสงครามโดยนักร้องระดับประเทศยื่นตรวจสอบในหลายประเด็นอาทิคุณสมบัตินายกว่ากระทำผิดกฎหมายหรือไม่ยื่นยุบพรรคเพื่อไทยหลังยอมให้ทักษิณชินวัตรครอบงำพรรคหรือไม่ควบคู่กับการสร้างแนวร่วมและสร้างกระแสให้แก่มวลชนภายใต้เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.กองทัพธรรมศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปส.ได้ประกาศนัดชุมนุมในวันที่มีการประชุมครม.นัดแรกในวันอังคารที่ 17 กันยายนนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลตรวจสอบรัฐบาลภายใต้ระบอบชินวัตรเพราะไม่ไว้วางใจนโยบายว่าจะทุจริตหรือเอื้อประโยชน์ให้กับระบบพวกพ้องสมคบคิดออกกฎหมายนิรโทษกรรมมาตรา 12 ช่วยนายใหญ่หรือไม่ฉะนั้นหากรัฐบาลมาดามแพรสะดุดขาตัวเองด้วยเรื่องทุจริตเอื้อพวกพ้องไม่สามารถแก้โจทย์ประเทศและทำให้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีดังที่สัญญาไว้ถ้าหากสถานการณ์เอื้ออำนวยกระบวนการนิติสงครามและม็อบอาจมีความชอบธรรมที่จะปิดสวิตช์ระบอบชินวัตรได้เช่นกัน